ตลาดโบราณริมน้ำที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายหวานๆอาหารอร่อย ของฝากเพียบแถมยังมีเมนูดับร้อนสุดคลาสสิกที่นวานเชื่อว่าใครหลายคนคงไม่เคยลองมาก่อนแน่นอนครับ จะน่าสนใจแค่ไหน เชียงใหม่มีเรื่องเล่า จะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้นว่านจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ตลาดสามชุก หรือที่รู้จักกันอีกชื่อนึงคือตลาดร้อยปีจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ก่อนจะไปเดินเล่นเดี๋ยวนว่านจะขอเล่าที่มานิดนึงแล้วกันครับ ตลาดเนี้ยไม่ใช่แค่สถานที่ขายของธรรมดานะครับ แต่เป็นพื้นที่ที่สะท้อนความรุ่งเรืองของชุมชนพาณิชย์ริมน้ำท่าจีน มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 แล้วนะครับ ยาวนานมากว่า100 ปีครับ ถึงได้ชื่อว่าตลาดร้อยปีเลยครับ ที่นี่ได้รับการอนุรักษ์จากชาวบ้านและหน่วยงานท้องถิ่นอย่างเข้มแข็งครับ จนกลายเป็นหนึ่งในตลาดเก่าแก่ที่มีชีวิตชีวาที่สุดของประเทศไทยครับ ไม่ต้องแปลกใจแล้วครับ ตลาดเก่าๆที่ไหนที่เขาพยายามจะทำก็ทำให้เหมือนที่ตลาดสามชุกหรือตลาดร้อยปีนี่แหละครับ เอาละครับ ตามนวันไปเดินเล่นดีกว่าครับ พอเข้ามาในตลาดครับ บรรยากาศก็ต้องบอกว่าอบอุ่นครับ เหมือนเราย้อนวันวานกลับไปในวัยเด็กเลยครับ มีของกินของใช้ของเล่นของสะสมแบบสไตล์วินเทจนะครับแหมมีให้เลือกเต็มไปหมดเลยครับ เดินครับ เดินตามนว่านไปนว่านไปสะดุดตานี่ครับ เมนูข้าวหลามเข่งครับ <laughs> เห็นมันเข่งมาถูนี่ตอนแรกเห็นคือเมนูอะไรเข้าไปใกล้ๆอ๋อข้าวหลามครับเขาจะเอาข้าวหลามเนี่ยมาเสิร์ฟเป็นเข่งแบบนี้ครับ มีให้เลือกหลายหน้านะนว่านชิมครับ ก็ต้องบอกว่ารสชาติเนี่ย ซื้อเป็นของฝากได้สบายเลยครับ เดินต่ออีกนิดครับเดินตามกลิ่นมาเนี่ยทอดมันนี่บอกเลยว่าถ้าทอดร้อนๆเนี่ยกลิ่นเขาจะ สุดมากครับไม่พลาดครับนะว่ากับแม่จัดกันคนละไม้ครับรสชาติเข้มข้นอร่อยเลยครับ และที่สุพรรณเนี่ยมีอำเภอหนึ่งครับชื่ออำเภอบางปลาม้านะแล้วนะว่างก็เอ๊ะสงสัยว่าปลาม้าตัวเป็นๆหน้าตาเป็นยังไงอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับนี่แหละครับปลาม้าของแท้ปลาม้าเป็นปลาน้ำจืดนะครับเป็นปลาที่ขึ้นชื่อของสุพรรณบุรีครับ character ของเขาก็จะเนื้อแน่นไม่คาว นิยมเอามาทำแกงหรือเอามาทอดครับแล้วก็ปิดท้ายความฟินแบบเย็นชื่นใจครับนะว่านแวะร้านกาแฟโบราณเจ้าดังครับนี่เอาไปถึงร้านกาแฟสิ่งแรกที่สั่งหมูสะเต๊ะครับ <laughs> ไม่ครับไหนๆก็มาแล้วเนี่ยก็สั่งโอเลี้ยงครับกับเมนูสุดเด็ดกับอีกเมนูครับคือจ้ำบ๊ะครับนี่นวันเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยไม่เคยลองนะจ้ำบ๊ะเนี่ยเขาก็จะเอาน้ำแดงผสมกาแฟแล้วก็ราดท็อปปิ้งข้างบนด้วยนมครับเสิร์ฟมาอารมณ์น้ำแข็งใสแหละเสิร์ฟมาเป็นแก้วเลยนะครับแต่มีช้อนให้ตักกินแบบเย็นชื่นใจคำว่าจ้ำบ๊ะเนี่ยก็มาจากภาษาจีนแต้จิ๋วครับหมายถึงราดน้ำหวานลงบนของเย็นๆอะไรประมาณนี้ครับผิดพลาดประการใดเนี่ยคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับถูกหรือเปล่า <laughs> เมนูดับร้อนสุดคลาสสิกของอดีตครับเอาละครับก็ต้องบอกว่าโดยรวมแล้วเนี่ยตลาดสามชุกหรือตลาดร้อยปีเนี่ยยังเป็นอีกสถานที่มีมนต์เสน่ห์ทางวัฒนธรรมนะครับใครชอบของอร่อยบรรยากาศอบอุ่นที่หาได้ยากในยุคนี้มาสุพรรณบุรีแนะนำจริงๆครับตลาดสามชุกหรือตลาดร้อยปีครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ